บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอามาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็ขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ ให้เรา มีสุขภาพที่ดีนะครับให้เราได้นอนหลับนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาในยามเช้านะครับ มีสุขยังมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะ เคลื่อนไหวเดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับโดยเฉพาะเราพาตัวเรามาสู่มัสยิดมาสู่การละหมาดฟัรดูซุบฮีที่เป็นญะมาอะห์นะครับ จริงแล้ว อันนี้เป็นหน้าที่หลักแล้วก็เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรานั้นทุกคนต่างก็รู้กันดีนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ยากแต่การทำนั้นมันยาก นะครับฟังแล้วอาจจะงงๆนะเป็นเรื่องง่ายที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่เวลาทำจริงๆแล้วมันยากนะสำหรับบางคนที่ไม่สามารถที่จะเอาชนะนัฟสูของตัวเองได้นะครับยังยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆนะครับ แม้ว่าจะบอกจะคือเตือนจะเรียกร้องกันแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะครับบางคนก็ยังยังไม่เข้าใจนะครับหรือบางคนก็ยังไม่สามารถที่จะที่จะเอาชนะนัฟสูของตัวเองได้อย่าลืมว่าเรานั้น สถานะยังเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้แม้ว่าเราจะมีความสามารถจะทำได้ก็ตามเราจะมีเงินเราจะมีโอกาสเราจะมีสินทรัพย์เราจะมีบริวารมากมายมีที่อยู่หรูหราโออามีภานะที่ดีแต่เราจะทำตามอำเภอใจของเราไม่ได้เด็ดขาด นะครับเราจะต้องทำตามคันลองตามกติกาตามระเบียบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้ทำตามสุนนะห์ทำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นั่นเองพี่น้องดูนะครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะ ขนาดเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับยังทำอะไรตามใจไม่ได้เลย นะครับต้อง รอให้มีวะฮี ลงมาซะก่อนเพราะสิ่งที่ท่านรอซูลได้พูดได้บอกทุกอย่างเป็นวะฮีหมดว่ามายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮานะและมุฮัมมัดนั้นไม่ได้พูดอะไรตามอารมณ์เขาไม่ได้พูดอะไรตามอารมณ์หรือตามความคิดของตัวเองเลยนะเพราะศาสนานั้นเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันก็จะต้องรอฟังวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน อินฮุอิลลาวะฮยุนยูฮาแต่ว่าแท้จริงนะมันเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นที่ออกมาจากปากท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง อันอันนี้ให้เราได้ได้ตระหนักให้มากๆนั้นจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้เด็ดขาดนะครับสิ่งใดที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรามีหน้าที่น้อมรับนะครับแล้วก็พยายามปฏิบัตินะครับใช้คำว่าพยายามพยายามปฏิบัติให้ได้วันนี้ยังทำไม่ได้อินชาอัลลอฮฺพรุ่งนี้ทำพรุ่งนี้ยังไม่ได้มะรืนนี้ทำนะครับแต่ให้เนียดเอาไว้ว่าจะพยายามทำให้ได้โดยเฉพาะการมาละหมาดฟัรดูที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดนี่แหละครับหลายคนก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ แต่ถ้าเราสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วเราจะพบกับความหอมหวนความหอมหวานของการอีหม่านการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนนั้นจะต้องฝึกนั้นท่านรอซูลเองก็สอนให้เรานั้นได้ได้มีหัวใจที่ผูกพันอยู่กับมัสยิดนะครับก็มีหะดีษบทหนึ่งนะอ่ารอซูลก็บอกเอาไว้นะครับว่าหนึ่งในนั้นคนเจ็ดจำพวกคือคนที่มีหัวใจที่ผูกพันอยู่กับมัสยิดคนพวกนี้จะได้รับร่มเงาในวันอาคิเราะห์นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้ได้ตระหนักเอาไว้ให้มากๆนะครับแล้วเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเราจะทำตามคนหมู่มากไม่ได้ ต้องทำตามหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาคืออัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลนะครับทุกอย่างในเรื่องราวศาสนานั้นจะต้องมีคำสั่งใช้ต้องมีแบบอย่างการปฏิบัติถ้าไม่มีเนี่ยเราทำไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเรื่องดุนยาเรื่องสังคมเนี่ยถ้าไม่มีข้อห้ามเนี่ยเราทำได้เลย นะครับในสุเราะห์อัลอานามนะครับอัลกุรอานในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบหกอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า วะอินตุติอักซรมันฟิลอัรฎิยุดิลลุกะอันซะบีลิลลาห์ อิยะตะบิอูนะอิลลาซันนะวะอินฮุมอิลลายะครุซูน นะครับอายะนี้อัลลอฮ์บอกเลยว่าและหากเจ้าเชื่อฟังส่วนมากของผู้คนในแผ่นดินแล้ว หมายถึงว่าเชื่อฟังคนส่วนมากของผู้คนในแผ่นดินถึงบ้านนี้เมืองนี้คนเยอะนะเขาทำกันแบบนี้แล้วเราก็เชื่อเราก็ทำตามเขานะโดยที่ไม่มีหลักฐานมาจากอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของท่านรอซูลยืนยันรองรับนะครับอัลลอฮ์บอกว่านะครับ <coughs> อ่า พวกเขาได้ทำให้เจ้านั้นหลงจากทางของอัลลอฮ์ไป นะครับ นะ ยูดิลลูกะอันซะบิลิลละพวกเขาเนี่ยจะทำให้เจ้าเนี่ยหลงจากทางของเราไปนะเพราะเขาทำตามอารมณ์ทำตามความรู้สึกนึกคิดทำตามบรรพบุรุษโดยที่ไม่ได้ดูหลักฐานจากอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลนะครับ อิยะติอูนะอิลลาซันนะวะอินฮุมอิลลายะครุซูน พวกเขานั้นจะไม่ปฏิบัติตามนอกจากการนึกคิดเอาเอง นะเขาจะไม่ปฏิบัติตามนอกจากการนึกคิดเอาเองใครจะเตือนใครจะบอกยังไงก็ไม่รับฟังนะเขาจะทำตามที่เขานึกคิดเอาทำที่ทำตามที่เขาเคยชินทำตามที่ที่บรรพบุรุษเขาเคยทำกันมาเหมือนอย่างที่บ้านเราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละครับพี่น้อง นะครับ เราก็จะอ้างอ้างสารพัดหลักฐานแต่ไม่ได้อ้างอย่างเดียวคืออัลกุรอานแล้วก็สุนนะรอซูลไม่ได้อ้าง ไปเอากิตาบเล่มนั้นเอากิตาบเล่มนี้เอาความเห็นอุลามะคนนั้นความเห็นอุลามะคนนี้เอามาอ้างเอามาฟัตวากัน เลอะเทอะไปหมดนะครับแต่ไม่ได้เอาอัลกุรอานมาอ้างไม่ได้เอาสุนนะรอซูลมาอ้างเลย เป็นอย่างนี้จริงๆครับทุกวันนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่านะครับ <coughs> วะอินฮุมอิลลายะครุซูนนะครับ และพวกเขานั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนสิ่งใดนอกจากพวกเขานั้นจะ คาดคะเนเอาเองเท่านั้น หวังลมๆแรงๆคาดคะเนเอาอ๋อเดี๋ยวทำอย่างนี้จะได้เท่านั้นทำอย่างนั้นจะได้เท่านี้ หวังลมๆแรงๆคาดคะเนเอาเองนี่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเอ่อต้องต้องตระหนักแล้วก็ต้องคิดแล้วก็ต้องทบทวนนะครับนั้นถ้าเราเคยทำเคยคิดแบบนี้เราก็ต้องปรับวิธีคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าชีวิตเรานั้นเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ยังเป็นบ่าวของพระองค์มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์บอกเหมือนที่อัลลอฮ์บอกนะครับว่ามาอาตากุมุรอซูลุฟะคุซูฮูวะมานะฮากุมอันฮูฟันตะฮูสิ่งใดที่รอซูลนำมาบอกนะพวกเจ้าจงน้อมรับแล้วก็นำมาไปปฏิบัติซะสิ่งใดที่รอซูลห้ามจงออกให้ห่าง นะครับอัลลอฮ์ก็ได้บอกเอาไว้แล้วก็ห้ามเอาไว้ด้วยนะบอกให้ปฏิบัติตามซุนนะห์ห้ามทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์เป็นการต่อเติมในศาสนารอซูลก็บอกเอาไว้แล้วนะครับแต่หลายคนนี้ก็ไม่ได้เข้าใจไม่ได้ทำความเข้าใจ นะครับ อัลลอฮ์บีนักบอกนะครับว่า วะอินนะกะซีรลิดิลลูนบิอะฮวาอิฮิมบิฆอยริอิลมินอินนะร็อบบะกะฮุวะอาละมุบิลมุอ์ตะดีน นะครับอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงมีผู้คนมากมายเนี่ยทำให้ผู้นี้หลงผิดไป นะด้วยความใคร่ใฝ่ต่ำของพวกเขาโดยปราศจากความรู้ที่แท้จริงนะพระเจ้าของเจ้านั้นคือผู้ที่ทรงรอบรู้ยิ่งต่อผู้ที่ละเมิดทั้งหลาย อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหลักฐานที่เราน่าจะต้องตระหนักให้มาก นั้นหลายคนนะครับบางทีไม่รู้ก็ก็ก็พยายามเอาสิ่งที่ไม่รู้นั้นมาเผยแพร่แล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นหลงออกไปจากทางที่ถูกต้องอีกนะครับหลงไปอีกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่น่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงเลยนะครับมันทำให้ให้ให้ตัวเองหลงไม่พอก็ทำให้คนอื่นหลงตามอีก นะเพราะฉะนั้นที่เราจะต้องคิดให้มากคือวันข้างหน้าเนี่ยวันอาคิเราะห์เนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับพี่น้องไม่มีใครมารับผิดแทนเรา ไม่มีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องใคร่ครวญนะครับการที่เราจะทำอะไรการที่เรายึดถือศาสนาอย่านับถือศาสนาแบบตามๆกันเราต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับรู้ให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับทั้งในเรื่องอะกีดะห์เรื่องความเชื่อทั้งในเรื่องอิบาดะห์เรื่องการปฏิบัติอามัลคุณงามความดีทั้งในเรื่องมุอามาละห์เรื่องการเชื่อมโยงติดต่อกับสังคมต่างๆด้วยนั่นเอง นะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าฟะมายุริดลาฮูอัยยะฮะดียะฮูยัชรซัดรฮูลิลอิสลามนะผู้ใดที่อัลลอฮ์ต้องการจะแนะนำเขาก็จะทรงให้หัวอกของเขานั้นเบิกบานนะครับเพื่ออิสลาม นะอัลลอฮ์บอกว่า ใครที่ อัลลอฮ์ต้องการจะแนะนำเขาอัลลอฮ์จะให้หัวอกของเขานั้นเบิกบานมีความชุ่มชื่นนะครับเวลาเราทำอามัลอิบาดะห์หรือเราได้รับความรู้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องทางศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์เวลาก็จะให้หัวใจของเรานั้นมีความเบิกบานมีความชุ่มชื่นมีความหวัง นะครับมีความหวังว่าอัลลอฮ์เวลานั้นเปิดทางให้เราแล้วนะครับให้โอกาสกับเราแล้ว นะครับ ให้หัวใจเขาเบิกบานเพื่ออิสลามนั่นเองนะครับวะมายุริดอายุดิลละฮูยะจัลซัดรฮูดอยกันฮารจานะอัลลอฮ์บอกว่า และผู้ใดที่พระองค์ต้องการจะปล่อยให้เขาหลงทางก็จะทรงให้หัวอกของเขานั้นคับแคบอึดอัด นะ กะอันนะมายะซะยะซะอาดุฟิสสมาอินะครับประหนึ่งว่าเขากำลังขึ้นไปยังฟากฟ้า นะ ถ้าใครที่เราจะให้หลงแล้วนะจะให้หัวใจของเขานั้นอึดอัดนะอึดอัดเหมือนกับเขาขึ้นไปบนฟ้าที่สูงนั่นแหละมันที่สูงออกซิเจนมันน้อยเนี่ยเราจะอึดอัดหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่สะดวก มันบางคนเป็นอย่างนี้จริงเวลา ได้รับคำแนะนำให้ถูกต้องให้ปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลให้หันมาอยู่ในแนวทางของศาสนารู้สึกอึดอัดเหลือเกินอยากจะไปจากตรงนี้นะไม่อยากได้ยิน เป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนคนที่ไม่ได้ละหมาดเหมือนคนที่ไม่ได้คุมฮิญาบนะเวลาไปอยู่ในที่ที่เขาละหมาดที่เขาคุมฮิญาบก็รู้สึกมันอึดอัดเหลือเกินอยากจะไปให้พ้นจากสองคุมนี้อยากกลุ่มนี้ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ อัลลอฮ์บอกว่า กาซาลิกะจะอัลลอฮุริจซะอัลลซีนะลายุมินูนนะครับในทำนองนั้นแหละอัลลอฮ์จะทรงให้มีความโสมมแก่บรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธา ความโสมมตัวนี้ก็คือหมายถึงให้เขานั้นเนื่องจากเขานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์นะเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของชัยฏอนอิบลิสนะครับเพราะไม่ยอมเปิดกว้างไม่ยอมรับไม่ยอมหัวใจไม่ยอมเปิดที่จะยอมรับความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติยังยึดติดอยู่กับในความคิดเดิมๆของเขานั่นเองหารู้ไหมนะครับว่าเขาอยู่ในดุนยาเนี่ยไม่เกินไม่ไม่ถึงร้อยปีหรอกครับแต่ละคน ถึงเวลาหนึ่งเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ไปถูกคิดบัญชีว่าในชีวิตในดุนยาเนี่ยเราปฏิบัติอย่างไรเราเชื่อตามที่อัลลอฮ์บอกไหมเราปฏิบัติตามที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ให้หรือไม่นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่อยากให้เราทั้งหลายได้ตระหนักแล้วก็ใคร่ครวญเพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจะสุขหรือจะทุกข์จะผิดหวังจะสมหวังนะครับหรือจะมีเหตุเพศภัยแรงต่างสถานะของเราก็ยังเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะต้องยืนหยัดเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับอาจจะมีโรคระบาดอาจจะมีเหตุอะไรต่างๆที่ทำให้หลายคนนั้นจะต้องว่างเว้นไปนะครับ ไม่ได้ยืนหยัดไม่ได้ทำการสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มัสยิด แต่อีกหลายคนที่ยังยังสามารถจะมาได้เราก็ยืนหยัด นะหรือวันหนึ่งหลายๆคนอาจจะต้องล้มหายตายจากไปเราก็จะต้องขึ้นมาทำหน้าที่แทนเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นหนุ่มๆลูกหลานของเราเนี่ยเราจะต้องให้เขาเนี่ยได้ได้รับความรู้แล้วก็ถ่ายทอดให้เขาและให้เขาขึ้นมาทำหน้าที่แทนเรา นะครับมันจะต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอย่างนี้ตลอดไปและเราเองก็จะต้อง ต้องหยุดพักนะครับคือหมดเวลาของเราแล้วหมดเวลาของผมของพี่น้องก็ลงไปอยู่ในอาลัมบารซัก นั่นเองคือข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นสัจธรรมที่มันจะต้องเกิดขึ้นจริงอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า วะซรูซอฮิรัลอิสมิวัลบาตินะ และพวกเจ้าจงละเสียซึ่งบาปที่เปิดเผยแล้วก็บาปที่ปกปิด นะคือความผิดความบาปเนี่ยบางคนกระทำแบบปกปิดไม่ให้ใครรู้นะหรือบางคนเนี่ยก็ด้านหน่อยก็ทำแบบไม่สนใจอะไรเลยนะจะดื่มเหล้าจะทำซินาจะไม่ละหมาดจะอะไรก็ทำบางคนบอกละหมาดห้าเวลาละหมาดแล้วได้อะไรบางคนพูดขนาดนี้เลยเป็นมุสลิม วะลัยอาซุบิลละห์คนแบบเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เขานั้นจะต้อง ต้องคิดต้องปรับแล้วล่ะนะครับเยอะเลยแม้แต่มุสลิมเราทุกวันนี้ก็ตามเอางานหลักเอางานเป็นใหญ่เอาเรื่องงานมาเป็นเรื่องหลัก เอาเรื่องดุนยามาเป็นเรื่องหลักนะ เวลาจะมีงานแต่งงานหรืองานอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ในที่ทำงานเนี่ยเวลาถึงเวลาละหมาดมีคนละหมาดไม่กี่คน นะที่เหลือก็จะทำกับข้าวทำขูดมะพร้าวทำอะไรต่ออะไรกันไป ไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องการละหมาดเลยถ้าคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ยืนหยัดในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละครับมันเป็นความความจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นจริงในสังคมบ้านเรา นะครับอัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นบาปที่เปิดเผยแล้วก็บาปที่ปกปิด นะ อัลลอฮ์บอกอินนัลลซีนะยักซิบูนัลอิสมะ ซะยุจซาวนะบิมากานูยัคตริฟูนนะถ้าจริงบรรดาผู้ที่ขวนขวายกระทำสิ่งที่เป็นบาปกันอยู่นั้นน่ะพวกเขาจะได้รับการตอบแทนตามที่พวกเขานั้นได้กระทำกันนะ เขาได้รับแน่ๆเลยที่เขาทำเอาไว้นะเขาจะได้รับ นะเมื่ออัลลอฮ์บอกแล้วให้ให้ให้ละเสียให้เลิกซะสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้ามไว้ให้เลิกซะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องต้องเลิกให้ได้โดยเฉพาะบุหรี่ยาเสพติดเนี่ยมันเป็นยาเสพติดมันเป็นสิ่งที่ฮารอมบางคนบอกเป็นมักกะโรเป็นนั่นเป็นนี่ก็ว่ากันไป นะแต่หลักฐานที่ชัดเจนในอัลกุรอานนะ มันเป็นฮารอมนะแล้ว ชัยคุนอิสลามในประเทศไทยก็เคยฟัตวาไว้แล้วนะว่าเป็นฮารอม เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเลิกให้ได้แล้วก็เรียกร้องให้ลูกเราหลานเราคนที่อยู่ในปกครองเราเนี่ยในญะมาอะห์เราเนี่ยให้เลิกซะ เดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายแล้วนะใครมาสูบบุหรี่ในเขตมัสยิดเนี่ยมีความผิดนะ ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ อันเนี้ยเป็นกระทั่งขนาดนี้เราก็จะจำเป็นต้องเรียกร้องกันต้องรณรงค์กันตรงนี้นะครับให้เลิกให้ได้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าบรรดาที่ผู้ที่ขวนขวายกระทำสิ่งที่เป็นบาปกันอยู่นั้นพวกเขาจะได้รับการตอบแทนตามที่พวกเขานั้นได้กระทำกันนะแล้วเขาจะได้รับการตอบแทนนะอย่าคิดว่าทำแล้วไม่ถูกอะไรนะอัลลอฮ์จะคิดบัญชีหมดนะครับ คิดบัญชีหมด ในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราจะสอบสวนหมดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งความสุขที่เราได้รับนะ นะซุมบะละตุสอะลุนนายามาอีซินอานินนะอิม ภายหลังจากนั้นเขาจะถูกสอบสวนถูกสอบถามถึงสิ่งที่เขาได้รับนิมัตได้รับความโปรดปรานว่าเขาได้ใช้มันไปในทิศทางใดบ้างใช้ไปในทิศทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือใช้เพื่อสนองอารมณ์ของตัวเองสนองความต้องการของตัวเอง ผมเคยได้บอกเอาไว้หลายครั้งแล้วบางคนนี่มีสินทรัพย์สินมากมีโอกาสมากมีเวลามากแต่แทนที่จะใช้ทรัพย์สินใช้เวลาใช้โอกาสนั้น มา ทำในเรื่องราวของอิสลามมาทำมาช่วยเหลืองานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลมามัสยิดเพื่อทำการละหมาดมาพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสุญูดกับพระองค์มาขออภัยโทษอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์มาขอความช่วยเหลือจากพระองค์แต่ไม่ ไปไหนไปได้เสียตังค์ยังไงก็ไปแต่อีอันที่มาไม่ได้คือมามัสยิด เพื่อทำการละหมาดญะมาอะห์ นี่เป็นความเป็นจริงที่เราจะต้องนำมาพูดกันแล้วก็ต้องเรียกร้องเชิญชวนกันนะครับอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขท่านที่มาอยู่แล้วก็อยากให้เรานั้นยืนหยัดให้ได้นะครับอย่าได้ยอมแพ้กับชัยฏอนอย่าได้ยอมแพ้กับอุปสรรคนะครับหัวใจที่เด็ดเดี่ยวเท่านั้นแหละที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับมันจะพาตัวเรามาสู่บรรยากาศ แห่งการละหมาดญะมาอะห์มาสู่มาสู่มัสยิดซึ่งเป็นบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสู่การอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่อพระองค์มาสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเรานะทุกๆครั้งที่เรามาเนี่ยนะครับอิสลามตัวเองปรับปรุงตัวเองนั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกอีกนะครับสุดท้ายนะครับว่าวะฮาซาซิรอตุร็อบบิกะมุสตะกีมาและนี่แหละคือทางแห่งพระเจ้าของเจ้าโดยมีสภาพอันเที่ยงตรง ทางตรง ไม่ใช่เรื่องยากนะเป็นทางตรงๆที่เรารู้แล้วเราก็ปฏิบัติรู้แล้วเราก็ปฏิบัติไม่ต้องคิดเยอะ นะครับเหมือนที่เราขอดุอาว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอพระองค์ได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถอะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานทางที่ตรงเที่ยงตรงให้ให้อัลกุรอานมาให้เราเข้าใจอัลกุรอานให้ซุนให้เข้าใจซุนนะห์แบบอย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ให้เรายืนหยัด และเราก็ต้องขอดุอาด้วยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ในการจงรักภักดีในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์ นะครับตลอดไปนั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่า กอดฟัศลนัลอายาติลิกอมียะซักกะรูนแท้จริงเราได้แจกแจงบรรดาโองการทั้งหลายไว้แล้วสำหรับกลุ่มชนที่ รำลึกนะครับอัลลอฮ์ได้อธิบายได้แจกแจงโองการต่างๆไว้ในอัลกุรอานนะทุกอย่างที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติ นะครับพี่น้องได้มาละหมาดจะมาในยามเช้าก็ได้ฟังอัลกุรอานดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ข้อคิดอะไรต่างๆก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเอาไปบอกเอาไปสอนคนที่อยู่ในญะมาอะห์ของเรานะในในครอบครัวในผู้ตามข้าชาของเรานะให้ได้รับรู้แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้เราบอกเราได้แจกแจงบรรดาโองการทั้งหลายไว้แล้วสำหรับกลุ่มชนที่รำลึกนั้นถ้าเราเป็นกลุ่มชนที่รำลึกนั้นเราก็จะต้องเอาเอาคำของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ไปปฏิบัติแล้วก็ไปบอกลูกของเราภรรยาของเรานะให้เขาปฏิบัติด้วยนั่นเองนะครับก็ขอให้เราขอดุอานะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของพระองค์นะครับแล้วก็ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่เป็นความผิดเป็นความชั่วนะครับเป็นเรื่องบิดอะห์เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ห้ามรอซูลห้ามออกห่างให้หมดนะครับแล้วก็ยืนหยัดปฏิบัติให้ได้ตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายของเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปนั่นเองครับก็ฝากพี่น้องตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์